สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาเล่าให้ลูกค้าฟังค่ะ ว่าการทาสีศาลพระภูมิกว่าจะได้สีสวยงาม แข็งแรง และพร้อมส่งถึงมือลูกค้า ต้องผ่านหลายขั้นตอน และใส่ใจทุกรายละเอียดขนาดไหน เริ่มแรกเราจะทำความสะอาดศาล ปัดฝุ่นออกให้เรียบร้อยทุกซอกทุกมุมค่ะ เพราะถ้ามีฝุ่นสีจะไม่เกาะ ทาแล้วอาจไม่เรียบสวย ขั้นตอนต่อมาเราจะลงสีรองพื้น ซึ่งสำคัญมากๆ รองพื้นช่วยให้สีจริงติดทนนาน ไม่พอง ไม่ลอกง่าย และช่วยยืดอายุการใช้งานของศาลให้คงทนหลายสิบปี พอสีรองพื้นแห้งดี เราก็จะลงสีทับหน้าตามที่ลูกค้าสั่ง ทีมงานของเราจะทาสีอย่างประณีต เก็บรายละเอียดทุกมุมให้สีเรียบ สวย และเงางาม จากนั้นเราจะเคลือบเงาให้ศาลถึงสองรอบ เพื่อให้ผิวศาลเงางาม สวยเด่น และทนแดดทนฝน จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการลงทอง เราใช้ทองคุณภาพดีผสมอะคริลิก เพื่อให้สีทองติดแน่น เงางาม และคงทน สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการรอให้สีแห้งจริงๆ อย่างน้อย 7 วันก่อนจัดส่งถึงลูกค้า เพื่อให้มั่นใจว่าสีเซ็ตตัวสมบูรณ์ ไม่พอง และไม่หลุดล่อนง่าย สำหรับลูกค้าที่สั่งด่วน ร้านเราก็มีสต็อกศาลพร้อมส่งไว้ให้ค่ะ ทำให้ลูกค้าสามารถสั่งและได้รับสินค้าได้ทันที โดยไม่ต้องรอขั้นตอนทาสีใหม่ทั้งหมด ร้านของเราอาจเป็นร้านเล็กๆ แต่ขายศาลพระภูมิมามากกว่า 10 ปี ทำเองทุกขั้นตอน ส่งจริงถึงมือลูกค้า หลายคนที่เคยซื้อกับเราแล้วกลับมาซื้อซ้ำ หรือแนะนำต่อให้เพื่อนบ้านและครอบครัว นี่คือความภูมิใจของเรามากที่สุดค่ะ เรารู้ว่าศาลพระภูมิไม่ใช่แค่ของตกแต่ง แต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกค้าเคารพศรัทธา เราจึงใส่ใจทุกขั้นตอน ให้ได้ทั้งความสวย ความแข็งแรง และคงทน นอกจากนี้เรายังให้คำแนะนำในการดูแลศาลให้ใช้งานได้นาน ไม่ว่าจะเป็นการวางศาล การป้องกันแดดและฝน เพื่อให้ศาลยังคงสภาพสวยงามอยู่กับลูกค้าตลอดไป แม้ร้านเราจะเป็นร้านเล็กๆ แต่เราทำด้วยใจ มีประสบการณ์จริง และพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านค่ะ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าเลือกร้านเราได้ทั้งศาลพระภูมิที่สวยงาม แข็งแรง และบริการจริงใจ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและไว้วางใจร้านเราเสมอมาค่ะ